โคมาเนียเอ็กเพรสยินดีให้บริการค่ะ มีพัสดุจะส่งหรือเปล่าเมีย ไม่ต้องเป็นห่วงไป คุณสามารถส่งได้ทุกอย่างโดยของที่ไม่ชำรุดเลยนะ อ๋ออยากรู้ดอข้างในนี้มีอะไรอ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ จะเปิดดูของคุณลูกค้าไม่ได้นะเมียว ข้างในนี้ลงไปได้ไหมอ๋อ นี่มาสายแล้วลงไปส่งแล้วล่ะ ช่วยเซ็นตรงนี้ด้วยค่ะเมียว โอ้ยจุ๊บโอ้ย เมียว เฮ้ เมียว พัสดุมาส่งแล้วเมียว เฮ้ คนที่จอบบอกว่าถ้าฉันไม่ทำงานแล้วก็ก็เข้ากับมนุษย์ไม่ได้ ฉันอะไม่อยากกลับไปป่ามเป็นโยไคผู้ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะ ฉันไม่ชอบเลยอ่ะ เหงา